นี่ครับ นี่แล้วก็มาถึง เรื่องการหาหุ้น วิธีการหาหุ้นที่จะ Ceiling นะครับ ถ้าเกิดเรามีโปรแกรม eFinance นะครับ ก็ แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับในการหาหุ้น นะครับ มาที่หน้าของ eFinance แล้วกดมาที่ QO นะครับ แล้วก็ มาที่ Compare Average Volume นะครับ 5 วันนี่นะครับ เรื่องแบบ horizontal นะครับ แล้วก็จะเห็น หน้านี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบนะครับ volume ของหุ้นแต่ละตัวนะครับ โดยเมื่อเทียบกับ 5 วันที่ผ่านมานะครับ ว่า 5 วันที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นตัวนี้อย่างเช่นเปิ้ลเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ volume เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ประมาณ 636% นะครับ แล้วก็โรจนะ ก็ 491% คือเกือบ 500% คือเกือบ 5 เท่าว่างั้นเถอะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ 5 เท่าจาก ค่าเฉลี่ย 5 วันที่ผ่านมานะครับ เวลาหุ้นที่เราจะเล่นนะครับ หรือว่าที่เราจะสามารถทำกำไรได้ก็คือ หมายถึงทำกำไรอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือหุ้นที่มี volume เข้า volume นี่คือหัวใจหลัก ของการเทรดหุ้นเลยนะครับ ถ้าไม่มี volume เราจะลำบากนะครับ ในการที่จะดันหุ้นขึ้นนะครับ การทำกำไรต้องอยู่ที่ volume อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหา หุ้นที่ volume เข้านะครับ ถ้าเราไปมองอันอื่นหมายถึงจะดู top gainer หรือว่า trade by volume ตรงนั้นจะช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าบางทีหุ้นเล็กๆ ราคาขนาด 20 ตังค์ 10 ตังค์อะไรเงี้ยครับ volume มันจะมหาศาล หมายถึงจำนวนหุ้นมันจะเยอะนะครับ แต่เราบอกไม่ได้ว่า volume วันก่อนกับวัน นี้นะครับ มันต่างกันขนาดไหนนะครับ อันนั้น ทีนี้ eFinance เขาก็เลย ทำไว้ให้นะครับ ในการเปรียบเทียบกับ volume ของวันวานนะครับ 5 วันที่ผ่านมานะครับ สังเกตได้นะครับว่าถ้าเกิดว่า หุ้นตัวไหน volume เข้าผิดปกตินะครับ โอ้ย volume เข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ถ้าถึง 1,000% เมื่อไหร่นะครับ ส่วนใหญ่มักจะ selling นะครับ แต่มีข้อแม้ก่อนนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปดู มันไม่ใช่เสมอไปนะครับ ว่า1,000%เราจะต้อง selling นะครับ บางทีเนี่ยอาจจะไม่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเห็น volume เยอะๆขนาดนี้นะครับ ประมาณ 1,000% ตอนนี้นี้636นะ ถ้าตรงนี้อันดับหนึ่งนี่นะครับ volume ถึง 1,000นะครับ แล้ว ยกตัวอย่างเรามาดูเปิ้ลเนี่ยนะครับ นะครับอันนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับ สัญญาณระยะ day นะครับ ตรงนี้จะบอกเปอร์เซ็นต์นะครับที่บวกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เราจะเห็นว่า พัน ถ้าเกิดถึง 1,000% นะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ ราคาที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้ถึง 16% เมื่อไหร่ นะครับถึง 16% นะครับ โอกาสที่มันจะทะลุไป 30% ซึ่งไป Ceiling เนี่ย ก็จะมีสูงแล้วครับ เราสามารถอาจจะตามไปเลยก็ได้แต่ว่าต้อง มี basic ในเรื่องของดูคลื่นนะครับ ดูการใช้เส้นค่าเฉลี่ยเป็นดูกรอบโบลิงเกอร์เป็นทุกๆ basic ที่ผมสอนไปที่ผมบอกไปใน CD ทั้งหมดก่อนนะครับ ที่เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของเปิ้ลก็ได้นะครับเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นว่า 636% เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่เป็นแท่งขึ้นไปเลยนี่นะครับ แท่งขึ้นไปเลยเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยตรงนี้คลื่นที่3แน่ๆ ถ้าเราเจอคลื่นที่มันเป็นแท่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับนี่คือคลื่นที่3แต่มามองภาพตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะเป็นคลื่นที่1นะครับ แล้วก็2 3ขึ้นไปนะครับตอนนี้คงจะเป็นคลื่นที่4พักตัวอยู่ นั่นหมายถึงว่าเดี๋ยวมันจะมีคลื่นที่5ขึ้นไปอีก ประมาณ8บาท10หรือ15หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราว่า เราจะเอาความปลอดภัยของเราเท่าไหร่แต่เป็นผมผมจะตั้งประมาณ8บาทหรือ8บาท5ตังค์ จะขายหมูตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะครับเราซื้อตรงราคาปิดตรงนี้ไป วิธีการ เล่น แล้วก็เบสิกแล้วก็ดูไปแล้วนะครับก็สอนไปแล้วว่า อย่าให้ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยลงมานะครับเวลาก็จะตามแต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่ จะค้นหาหุ้น Ceiling นะครับ นี่เป็นการทดสอบให้ดูเฉยๆว่าที่มันไม่ Ceiling 636% ไม่ Ceiling เพราะว่า ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแค่ ชุดของคลื่นที่1เองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับชุดของคลื่นที่1ใหญ่ นะครับดังนั้น volume มันยังไม่เยอะแต่ถ้ามันเลยไปแล้วนะครับแล้วพักตัวลง นะครับแล้วดีดขึ้นเดี๋ยวมาดูภาพระยะ day แล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ ภาพของเปิ้ล ใน60นาทีเมื่อกี้อันนี้เป็นระยะ day นะครับอันนี้อาจจะเป็นแค่คลื่นที่1ที่บริเวณ8บาทของเปิ้ลก็ได้นะครับ แล้ว ก็จะพักตัวเพื่อจะดีดเป็นคลื่นที่3อะไรก็แล้วแต่ถ้าจะเกิดจะมีนะครับ หรือจะเกิดขึ้นมันจะเป็นรูปแบบ ABC อะไรก็แล้วแต่ ก็ผมก็ยังไม่ทราบว่ามันจะเกิดเป็นรูปแบบไหนนะครับ ต้องดูมันไปก่อน แต่ถ้ามันเป็นลักษณะตรงนี้เป็นคลื่นที่1และ2นะครับ ตอนเป็นคลื่นที่3เนี่ย ถึงจะมีโอกาส Ceiling นะครับ ถ้าเป็นคลื่นที่3ในระยะ day นะครับ เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีโอกาส Ceiling นะครับ เพราะว่าคลื่นที่3คือคลื่นที่แรงที่สุด ในระยะ day นะครับ ไม่ใช่ในระยะ60นาที หรือว่า5นาทีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะงั้นวิธีการที่เราจะหาหุ้นเล่น นะครับ ที่ว่าหยิบฉวยได้อย่างปลอดภัย หรือตามไปถึงที่มันจะเป็น Ceiling ได้ก็คือตรงนี้ครับ volume ตรงนี้ถ้าเราไปซื้อหุ้นเข้าไปแล้ววันก่อนหรือวันไหนแล้วก็ตาม แล้วหุ้นเราติด top chart นะครับ ติดอันดับ1เนี่ยครับ1ใน3 1ใน4หรือว่าอันดับ1เลยเนี่ยครับเป็นพันๆขึ้นมาระดับ500-600หรือเป็นพันขึ้นมาเนี่ย ให้ถือไว้นะครับ หรือจะเล่นรอบกับมันก็ได้นะครับ แล้วพวกที่ชอบเล่นท่านที่ชอบเล่น day trade นะครับ หุ้นพวกนี้นะครับ เราสามารถ หยิบมาเล่นได้นะครับ จริงๆผมจะเล่นอยู่แค่5อันดับนะครับ5อันดับถ้ายืนอยู่เนี่ยผมจะมาวนเวียนเล่นอยู่แถวนี้ครับ แล้วมาดูกราฟมันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าหุ้นที่มี volume ในวันนั้น แบบนี้นะครับ เรา จึงควรเล่นนะครับ ไม่ใช่ volume หรือไปซื้อหุ้นหาวิ่งจากไหนมาก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับ เพราะมันอาจจะไม่มี volume support มาก็ได้ นะครับ และนี่คือวิธีการหาหุ้น Ceiling นะครับ คอยติดตามดูตรงที่มันเป็น 1,000% ตรงบริเวณนี้นะครับ เราก็ใช้ basic ของเราในการดูกราฟ นะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นคลื่นที่3เนี่ย เราโดดตามไปเลยก็ได้ เพราะว่าโอกาส Ceiling มีสูง นะครับ อันนี้ก็เป็น trick อีกอันหนึ่งครับผม สวัสดีครับ